โอเคนะครับวันนี้พบกับผมช่อง บอย ดีเจกัดนะครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม ฟีฟาย ในโหมด สี่ วี สี่ อันดับนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น โหมด ซี ซี โหมด ซี ซี แบบเกาะสวรรค์หรือไม่ก็ทะเลทราย ถ้าคลิปนี้ได้เกาะสวรรค์คลิปหน้าก็ได้ทะเลทรายถ้าคลิปนี้ได้ทะเลทรายคลิปหน้าก็ได้เกาะสวรรค์ คลิปนี้ผมจะขอไลค์สัก ห้าสิบไลค์ไป เพราะผมยังไม่ผู้ติดตามห้าสิบไลค์ก็น่าจะเยอะพอแล้ว จะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนซื้อปืน เฮ้ยตัวคนผมเป็นอะไรวะ เฮ้ยเป็นอะไรวะ เฮ้ยทุกคนตัวละครบั๊กวะ มันก็ได้เป็นอย่างนี้แล้วกัน ตัวละครก็เท่ทุกคน อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ผมอาจจะเล่นไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ดึงหัวไม่แม่นปืนพกอะ ดึงเป็นแต่พวกปืนกลปืนตระกูล เอ อาร์ เป็นแค่นั้นแหละ ปืนพกนี่ ถ้าเรื่องดึงหัววะไปไว้ใจคนอื่นแต่ถ้าผมนี่ เอ อาร์ กับ ปืนกลเบาไว้ใจผม แตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออแตก Help me เพื่อนเพื่อนชุบก่อนชุบก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาชุบก่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบก่อนมาชุบก่อน มาชุบก่อนเพื่อนเพื่อนไม่เมินเราอย่างนี้เลยเหรอ เพื่อนมาชุบเราก่อนเพื่อน เพื่อนมาชุบก่อน แตก บอกได้คำเดียวว่าแตกเพื่อนไม่มาชุบ แตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงตัว เฮ้ยทุกคนครับเราเจอเราเจอคนโหดนะครับทุกคน แพ้จนได้นะครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มตามใหม่เรียบร้อย ตานี้จะเป็นตาที่ผมเฉิดฉาย เพราะผมได้ของแล้ว เฮ้ยตัวละครผมเป็นอะไรวะเฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยตัวละครบั๊กโคตรเท่อะ โอเค เรื่อง อุ้ยดูผมไม่โดนเลย อุ้ยเพื่อนชุบชุบชุบเพื่อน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  เพื่อนไม่ชุบเราเล่า ชุบเราสิ ชุบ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 จะแตกจะแตก มันอ้อมมาทุกคน จึงไม่โดนเลยวะ ไม่หัวสักเม็ดเลยเอ้ยหัวหนึ่งเม็ด โอ้โห แพ้ว่ะทุกคน โหดูดิทุกคนมีปืน มีปืนโกงโกงดันไปใช้ปืนพก ระยับครับทุกคน เฮ้ยเราแพ้สองตาสิไม่ได้วะ ถ้าจะแพ้แล้วว่ะทุกคน ถ้าเราแพ้อีกสองตาคือแพ้เลยนะเฮ้ยถ้านี่ทำคลิปอันเนี่ย เดี๋ยวสักสองตาแล้วกัน ถ้าไม่ทำคลิปเล่นเกาะสวรรค์กับทะเลทรายทำคลิปนี้ให้จบไปเลย มามา เฮ้ยเพื่อนจะบังดิ โอ้ยไม่หัวเลย มันยิงหัวแม่นนะฝั่งมันอะ เอาคนชื่อลุงตูอะยิงหัวแม่น ไม่ติดหัวเลยทุกคน เจอตึงว่ะตีนี้ อาจจะไม่ตึงสำหรับพวกคุณแต่อาจจะตึงสำหรับผมเพราะผมก็เล่นอ่อนๆนะครับทุกคน เฮ้ยมึงมันลั่นบ่อยจังวะ มาดิ เฮ้ยไม่แตกวะทุกคน เฮ้ยมันจะถึกเกินไปแล้วนะเป็นมนุษย์จริงปะ ผมว่าเราน่าจะโดนอ้อมหลัง เฮ้ยใครลงวะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแตกแตกแตกโอ้โห แพ้ บอกเลยตอนนี้แพ้ เอือแพ้จนได้โหไอคนนี้หัวรัวๆเลย ฝั่งมันมันฆ่ามันฆ่าไปเจ็ดมันให้เพื่อนฆ่าแค่ห้าตัวเอง แพ้แล้วตานี่แพ้แล้ว ตาสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าแพ้เดี๋ยวเขาไปตัดตาหน้ากันเลย เดี๋ยวถ้าแพ้ก็ไปต่อตาหน้า ตอนนี้ต้องเอาจริงว่ะทุกคน เฮ้ย เรารู้สึกเหมือนเราจะเกิดมุมมุมเสียเปรียบนะ มุมเสียเปรียบมันจะเสียเวลานิดนึง ให้มันอยู่ในหัวผมวะ ข้างล่าง มันดาวมันดาววะ ทีมเราได้อยู่ได้อยู่ มันอยู่ไหนวะทุกคนผม มุมนี้ไม่เจอมุมนี้ยิงไม่ได้วะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุม มันอยู่ตรงไหนอ่ะผมไม่เห็นเลย โหดยิงต้องนานไม่ตายมันตายตอนที่เพื่อนยิง ซ้ำก่อนแล้วกัน อย่างน้อยมันจะซุบไม่ได้ เดี๋ยวอีกตัวไม่ได้ชนะ หัวแตก ไฮไลท์เลย เดี๋ยวผมจะลงคลิปไฮไลท์ต่อนะครับคลิปหน้า คือเหมือนเรามา spoil ครับว่าจะลงอะไรต่อ โอเคว่าความหวังหมู่บ้าน รู้สึกเหมือนทีมเราจะมีคนเปิดใหม่นะครับ แต่นี่จะค่อนข้างได้เปรียบเพราะมันจะซื้อปืนได้แค่กระบอกเดียว เออได้สักที กดเล็งไม่ติดเลย ผมก็อาจจะไม่ค่อยชินนะคะทุกคน เพราะนี่มัน อะไรวะ เพราะนี่มันแบบโทรศัพท์ใหม่นะครับทุกคน มันไม่ใช่อันเดิม มันไม่ค่อยชิน ให้เราไปดิ โหปั๊มยายังเกะกะอีกโอ้ ดึงหัวไม่ติดละโอ้ย ดาวอะ ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน มาวะทุกคน ตอนนี้ถ้าเราขึ้นไปแล้วน่าจะหัวแตกเลยเพราะมันไม่หัวไอคนชื่อลุงตู่โคตรแม่นอะ ผมก็เลี้ยงการหน่อยนะครับคนไอดีใหม่ ไอดีเก่าอยู่ดีก็หาย นี่กระตุกว่ะ ปั๊มปั๊มปั๊มไป ดาวหนึ่ง หัวแตกหนึ่ง จากสองจากสอง เพื่อนแตกว่ะทุกคนเอ้า ยังไม่ทำอะไรเลยแค่ฆ่าไปสองตัว เอาเช้าทุกคนตอนนี้ต้องซื้อของให้เต็ม ตอนนี้ห้ามแพ้เด็ดขาดวัดอะ เอาสักสองตาแล้วกัน เอาตาเดียวพอทุกคน ถ้าแพ้ก็นึกว่าจะแพ้ ถ้าแพ้ก็สองตาไปแล้ว มามาพลิกได้พลิกได้ ต้องบอกไว้ก่อนทุกคน เพราะยังไม่เห็นมันอาจยิงเราจากที่ไหนก็ได้ เนี่ยบอกแล้ว หัวจากหนึ่ง จากสอง ชุบชุบชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน เพื่อนมาช่วยแล้ว มันเหลือข้างบนนั้นตัวเดียว เจาะไอ้บอลเลยโอ้ย ไอ้นี่ตึงอยู่นะ ที่ผมจะโชว์หัวให้ดู อุ้ย อุ้ยหัวแตก บอกแล้วผมจะโชว์หัวให้ดู โอเคนะครับคนคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง ห้าสิบไลค์ตามที่ผมขอไว้ต้นคลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่องนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้ถึง คนทุกหลายๆคนเลยนะครับ ไปให้ถึงคนทั่วประเทศเลยนะครับบาย ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์